พี่น้องจ้าเบิ่งดูเนี่ย ปอด
สาว พี่น้องเลย ลงดินเลย เชื้อติดดินเลยเนาะอันนี้นะ
จ้า
ดินนี่ต้องปัดออกก่อน
เดี๋ยวมันเกิดอีกเนาะ เต็มตะกร้าคือเก่าเด้อจ้าเป็นแต่ดอกงามๆเนาะบ่ต้อมเนาะ เฮ็ดนี่ก็ไทยแน่บ่ไทยแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าไทย FC ใหม่ FC เก่านะจ้าเนาะ พามาเก็บ เฮ็ดเด้อจ้าพี่น้องมาเนี่ยคือจะกินแกงเนาะบ่ต้อมเนาะ
เห็ดปาล์ม
ปาม
สวัสดีครับ
ลืมเลยพี่น้อง <laughs> บางทีกันเนาะบ่ต้อม เจอแล้วจ้า จุ่มงามๆเลย ตอบแสงแดดบ่ต้อม
เดี๋ยวเขาตัดขาอยู่ที่บ้าน
เป็นจ้าพี่น้องดอกงามขนาดเลย เมื่อกี้นี่ไข่เนาะบ่ต้อม
กินอีกไข่
อ่ะสวัสดีตัดขาที่บ้าน
เป็นบางดอก
แบบไข่ฮะบ่
ดาวมีดมาใหม่ลองก่อนสักดอก
อ้าวบ่เห็นติเนี่ย
บอก
อ้าวบ่ นี่จ้าพี่น้อง
เป็นของนุ่ม
นี่จ้าพี่น้อง อุ้ย ดอกมันใหญ่เลยตัวเนี้ย เอาเก็บมาต้อง งามๆจ้าพี่น้อง มาต่อจ้า เป็นไข่เนาะนี่เป็นจุ่มเลย
นี่เป็น ไข่
บ่ตัดก็ได้ดอก
ว่าจะไม่ตัด เอาสักหน่อย ไป
กันหาเด้อจ้ะพี่น้อง สวยๆจ้า จ้าพี่น้อง เก็บได้อยู่2ดอก ที่เหลือ ออกแดงเลยเด้อจ้ะ เก็บเลยจ้า แยกกันหาเด้อจ้ะพี่น้องกับบ่ต้อม เสียดายบานเมิดพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาเด้อจ้ะพี่น้องมา มีบ่เฮ้ย
มีอยู่
โอ้หลายอยู่ตัวนี่ เอา
แหมเกือบเนาะ อยากเน่าอยากฟาวหมด
ฝนตกดุโพดเนาะ
ฝนตกเยอะจัดหน่อย
ตกหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้องทางภาคใต้เนี่ย
สวย
โอ้นี่จุ่มนี่ก็ได้
นี่จุ่มนี้
ป๊าดเท่านี้ แบ่งจุ่มนี่ไปพี่น้อง หลายขนาดเนาะบ่ต้อม ง่ายออกเลย
ตัดหน่อยๆตัดแต่งหน่อยๆแล้วไปแต่งที่บ้านอีกที
สวยๆ จ้า ตัวนี้ไปเนี่ย
เดี๋ยวเอาไข่น้อยก่อน เดี๋ยวได้มัน
บุตัดดอกเดี๋ยวค่อยไปแต่งอยู่บ้านบ่ต้อง พี่น้องจ้าบางด้วยเนี่ย ปอด
สาว พี่น้องเลย สุดยอด
เป็นหวีแล้วเนาะ
เป็นหวีเลย
เอาพอ
เป็นเห็ดเป็นหวีต้องหวีผมได้
<laughs>
นี่สวย
อ่อนสอนอ่อนสอน ปาด เก็บอยู่2 กอง3 กองเนาะบ่ต้องไป
จ้า
โอ้งามขนาดเนาะบ่ต้อง มันขา จะไปก่อน
ตัวนี้ก่อนเก็บแล้ว ลงดินเลย เชื้อติดดินเลยเนาะอันนี้นะ
จ้า
ดินนี่ต้องปัดออกก่อน
เผื่อมันเกิดอีกเนาะ
อยู่แล้วอันนี้คือเห็ดธรรมชาติพี่น้องเห็ดไม่ได้เพาะปลูก เห็ดไม่ได้ปลูก นี่สวยๆงามๆ น้ำไข่
เอาเก็บดอกความงาม
เห็ดปาล์ม หรือเห็ดฟางของเราพี่น้อง ต้มยำทำแกงก็อร่อย ผัดก็อร่อย อันนี้เห็ดไม่ได้ซื้อเห็ดเกิดธรรมชาติปลอด ดอกนึงอันนี้เดี๋ยวหาต่อพี่น้อง
เห็ดปลอดสารพิษเด้อจ้าพี่น้องเนาะบ่ต้อง
จ้า
มีนะ ลือขนาด หลายบ่บ่ต้อง
พอที่เก็บอยู่ บุหลายบ่หน่อย
พอได้เก็บ
พอได้เก็บ
เก็บแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเก็บซ่าอยู่สาวปุ้ยมันเก็บซ่าซ่าพี่น้องมันเก็บซ่าแท้เพิ่นว่า
มันก็ต้องไปเรื่อยๆพี่น้อง จะให้ไวก็ไม่ได้
พี่น้องมันสิว่าบ่เห็นอีกเนาะ นี่จ้ะ ดอกงามขนาดเลยแต่ออกสีดำจักหน่อยเนาะบ่ตอมเฮ็ดธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้อง
เห็ดเกิดธรรมชาติ ไปหาต่อ
เก็บอีกจ้ะพี่น้องปอเป็นจุ่มเลยตัวนี้ สาวคนเลย
สาวกับแตก
สองมือที่จ้าคนผัว มา คันนี้ออกเป็นแผ่นเนาะบ่ตอมเนาะ
โอ้เปลี่ยนแต่ไม่ออกไม่ออกเลย
ไป เก็บ สาวตกเบาะเมื่อกี้นี่ ปักกะปักไม่อีกสาวตกก็ได้เอาตัดแล้วไป พี่น้องอ้าวฟ้าตะเก็บบัวเอาบ่ได้บ่เจ้า โอ้ความงาม ดูนะเฮ้ยขาวจั่วเลยตอนนี้
มันก็เห็ดปลูกเลย
อยู่ในร่มเลยเนาะ เห็ดมันพี่น้อง เห็ดขาวเอาได้บ่ปะเจ้าบ่ปะ
เอา
ไปน้อง นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกเดียวคโลจ้ะ โอ้ยสวยขนาดเลย ดอก
ดอกงามนู่นอีกดอก แล้วเดี๋ยวไปกองหน้า
เสียดายเพิ่นถึกฝนเนาะบ่ต้อม
ฝนตกเยอะจัด มืดมาอีกแล้ว ไปหาต่อ
ลายปะเฒ่า
สามดอก
นั่งเฝ้าเลย
ดอกเล็ก เก็บเห็ดปาล์มใส่ถุงมือไว้ถนัดพี่น้อง เก็บเห็ดอย่างอื่นใส่ถุงมือพอคืออยู่เนาะลูก
จ้ะ แล้วแต่ถนัดไผถนัดมันบ่ต้อง
ไปหาต่อของกองหลัง
เนาะ เสียดายบานมันเนาะบ่ต้อมเนาะ
เสียดายบาน
แซ่บคือเก่าเนาะ
เอาไปต้ม ฉีก ชุบแป้งโกกิแล้วก็ทอด จิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าท่า
มา ไข่นี่บ่ต้อง โอ้ย
เดี๋ยวว่าต้องจะเก็บขาไป ต้มฉีกชุบแป้งโกกิทอดให้เด็กๆกินก่อน ก็ล้ม
โอ้คิดไป
นี่ สามดอกนี้สวยเลย มาฝั่งนี้
นี่ปะ
สาย
เก็บอยู่ทางพุ่นเด้อจ้ะพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย
นี่
นี่เลยโอ้ดอกงามขนาดเลย
นี่ นี่ เกิดกระดิน
เอาละ แต่มีอีกบ่หรือมันยัง
นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ โอ้หลุดจากมือ นี่ โอ้วางมีดแล้ว
เก็บเลยอย่างว่าสาวลุงมอให้เก็บเลย
นี่ไหนอีกวะ
มีบ่
ไหนอีกอะนี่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  ดอกจบคาบอยู่ นี่ โอ้ งัดเอาในขี้ดิน
มา
นี่ ยังไม่หมดเลยนี่
อ่ะก็เดี๋ยวว่ามืดเลย
ยัง นี่ นี่ ดอกน้อย ปุ่น
บ่ต้องตัดดอก
จุ่มนู้นจุ่มนู้นบ้างใหญ่
มันหรอบ่
ทั้งนี้ไป
พี่น้องจุ่มนี่
โอ้ยนี่ดู ดู สะออนขนาดเลย ลิไข่ออกมา นี่ โอ้นี่ โอ้
จุ่มเดียวนี่ก็เติบน้อยแล้วถ้าสวยนี่โอ้ย
จุ่มเดียว โอ้ย
พอเกงเลยเนาะบ่ตอมถ้าว่าดอกภูมิๆเนาะ
งาม แกงใส่ผักใส่ขมๆใส่ ใบหน่อยลูกหน่อยเนาะ
จ้า สดร้อนๆเนาะ
ต้นน้ำมันฮ้อน
แซ่บแซ่บด้วยจ้าพี่น้อง
แต่มียอดสะเดาใส่โอ้แห่งคัก
ต้มยำกุ้งกับแซ่บมาจุ่มนี้บ่ต้อมมาเนี่ย เนี่ยสวยๆสามไข่
นี่ สวยๆไปหาต่อ
พี่น้อง รุ่นนี้ต้มยำใส่กุ้งโอ้ยสุดยอดได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะบ่ต้อม
เขาทาขนาดเลย
บ่แม่นเรือที่จะเข้าท่าบ่ต้อม
น่าดีโดนเอาคืนพี่น้อง
นี่ดิตัวนี้ได้บ่ต้อมเนี่ย
เล่นเขาไว้หลายโพด
นี่เนี่ยโอ้ยดอกกำลังไข่กำลังออกเลย
โอ้นี่
กำลังไปจิ้มเลยไข่นะ
ไปหาต่อ นี่ก็ยังนี่นี่
<laughs> หลายไข่อะไรอันนั้นเดี๋ยวเนาะ
นี่
เดี๋ยวเอาตัวพี่กันมา
นี่เขี่ยให้ก่อน
มาเอานี่ก่อนมานี่ก่อน เก็บไปก่อน
เก็บเลยพี่น้อง มัน เก็บเลย
กำลังสิว่าบ่ได้ไข่ได้มั้ยเนี่ย ว่าได้แต่ดอกภูมิ มาไอ้แถวๆนี้ดอกภูมิหลายเนาะไอ้ไข่หลายเนาะบ่ต้อง
โอ้โห กระเด็นโอ้งาม ไป
เนี่ยเอา เก็บตัวเจ้าเขี่ยไว้เนี่ย
นี่ ไปหาต่อ
มีปะ
โอ้มีอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป นี่
น้อง ไม่ต้องตัดเลยปะเนี่ย น้อยพอน้อยก็ไม่ต้องเอา
ใช่จ้ะ ไข่พี่น้องไข่ย่าใหญ่
ปาดโถ
ไข่ย่าใหญ่ สวยๆด้วยไข่
มา งามๆเนาะ
งามเลยจ้า
เป็นดอกบานเสียดายพี่น้องจ้าคุณนะ
รอยตัดขาก็หลายขนาดเนาะสรุป
จ้า คนหาก่อนกันยังได้จ้ะ
นี่
ฮะ เดี๋ยวสาวลงเสียดายขามาทำเลย เอาก่อน เดี๋ยวนะ
นี่ดิ
ตัดออกจะหน่อยเนาะ เราเขาไปซ้อมอยู่บ้านไป
จ้า สวยๆไปหาต่อ
เปิดด้วยจ้ะพี่น้องรถสาวลง มีนะบ่ต้อง
นี่จะดอกบาน
บ้านหลายเนาะ
บานหลายโพด
เอา ไป
สวยๆไป ฝั่งนู้นนะรู้ยัง
ยังไม่ได้เบิ่งเลยบ่ต้อม
เบิ่งก็มาไป
ไปตามดอกงามๆจ้าพี่น้อง บ่ต้อมสิลือไว้เลยเด้อจ้า
บ่ต้อมจะเดินหาไว้ก่อน เห็นแล้วก็เรียกสลุงมาถ่ายมาเก็บ
ไป นี่จ้าพี่น้องได้หลายเด้อจ้า
ไปหาต่อ
ดอกเพิ่นจากอันไข่หลายเนาะ
ถ้าดอกบนบานพอดีเต็มตะกร้าเลย
เฮ้ยถ้าดอกภูมิ
ไปดอกภูมิ
ไป กันก่อนจ้าพี่น้อง
โอ้ยเอาไม่ได้โอ้ยเอาไม่ได้อันนี้ เละ นี่ เปียกฝน ถูกฝนหลาย
ฝนตกดุโพด
นี่
นี่จ้าพี่น้อง มาเอาทางนี้สองดอกนะบ่ต้อม เบิ่งจ้ะ ได้หลายแล้วพออยู่พอกินแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
นี่จ้าสองไข่อุ้มเป็นสองดอก กำลังออกเลยเนาะนั่นนะเห็นบ่นั่นนะเอาได้ไหมนะ
สวยๆเลย เอาไปก่อน
ไว้ก่อนปะ
เล็กอยู่
ไปกัน
ไปดูฝั่งนู้น
กลับบ้านจ้ะบ่ต้อม
ไปดูฝั่งนู้นก่อน
ดอกบานแล้วจ้ะพี่น้อง มีบ่ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน สองดอกนี้ก่อนบ่ต้อม สวยๆจ้าพี่น้อง คานตัดขาแล้วบ่ต้อมก็ได้เอาเฝ้าเก็บบ่ต้อม
ตัด เก็บที่บ้านเรา ถ้าท้องแดงมาตอมจะลอกออกขา ไปฉีกทอด
มีบ่
ให้เด็กน้อยกิน
มีนะ
นี่
ไป เก็บกันต่อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวกลับแล้วจ้ะ อันนี้ก็ได้หลายเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้าพอได้อยู่ได้กินแล้ว
โอ้ยพอได้อยู่ได้กินว่าซั่น เกือบเต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้าผลงานจ้ะพี่น้องเกือบเต็มตะกร้าคือเก่าเด้อจ้าเป็นแต่ดอกงามๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า ดอกนี้ก็มี
เฮ็ดนี่ก็ไทยแน่บ่ไทยแน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ไม่ได้ถ่ายทุกดอก
เอา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องขอบคุณพี่น้อง FC ใหม่และเก่า FC ที่ในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวต้อมกับสาวลุงเนาะ วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องทุกๆคอมเมนต์เนาะบ่ต้อมเนาะทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปครับจ้าสวัสดีจ้ะพี่น้อง